บัดนี้ซารายภรรยาของอับรามไม่มีบุตรให้ท่าน และนางมีสาวใช้ชาวอียิปต์คนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าฮาการ์ และซารายได้กล่าวแก่อับรามว่า ดูเถิดบัดนี้พระเยโฮวาห์ไม่ให้ข้าพเจ้ามีบุตรข้าพเจ้าขอร้องท่าน จงเข้าไปหาสาวใช้ของข้าพเจ้าบางทีข้าพเจ้าอาจจะได้บุตรโดยนางและอับรามก็ตั้งใจฟังเสียงของซาราย และซารายภรรยาของอับรามก็ยกฮาการ์คนอียิปต์สาวใช้ของตน หลังจากอับรามได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอัน10 ปีแล้ว และให้ฮาการ์แก่อับรามสามีของนางให้เป็นภรรยาของท่าน และท่านเข้าไปหาฮาการ์และนางก็ตั้งครรภ์และเมื่อนางเห็นว่านางได้ตั้งครรภ์แล้ว นายผู้หญิงของนางก็ถูกเหยียดหยามในสายตาของนาง และซารายกล่าวแก่อับรามว่าให้ความผิดของข้าพเจ้าตกอยู่กับท่านเถิดข้าพเจ้าให้สาวใช้ของข้าพเจ้าไว้ในอ้อมอกของท่านแล้ว และเมื่อนางเห็นว่านางได้ตั้งครรภ์แล้ว ข้าพเจ้าก็ถูกเหยียดหยามในสายตาของนางขอพระเยโฮวาห์ทรงพิพากษาระหว่างข้าพเจ้ากับท่าน แต่อับรามกล่าวแก่ซารายว่าดูเถิดสาวใช้ของเจ้าอยู่ในมือของเจ้าจงกระทำแก่นางตามที่เจ้าเห็นควรเถิด และเมื่อซารายเคี่ยวเข็ญหญิงนั้นจึงหนีไปให้พ้นหน้าของนาง และทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์ได้พบหญิงนั้น ข้างน้ำพุแห่งหนึ่งในถิ่นทุรกันดารข้างน้ำพุนั้นในทางที่จะไปเมืองชู และทูตนั้นได้กล่าวว่าฮาการ์สาวใช้ของซารายเจ้ามาจากไหน และเจ้าจะไปไหน และนางได้ทูลว่า ข้าพระองค์หนีมาให้พ้นหน้าจากซารายนายผู้หญิงของข้าพระองค์ และทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์กล่าวแก่นางว่า จงกลับไปหานายผู้หญิงของเจ้าและนบนอบตัวเจ้าใต้มือของนาง และทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์กล่าวแก่หญิงนั้นว่า เราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้น เพื่อเชื้อสายนั้นจะถูกนับไม่ได้ เพราะมีจำนวนมาก และทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์กล่าวแก่หญิงนั้นว่าดูเถิดเจ้ามีเด็กในครรภ์แล้ว และจะคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และจงเรียกชื่อของเขาว่าอิสมาเอล เพราะว่าพระเยโฮวาห์ทรงรับฟังความทุกข์ของเจ้าแล้ว และเขาจะเป็นคนป่ามือของเขาจะต่อสู้คนทั้งสิ้น และมือของทุกคนจะต่อสู้เขาและเขาจะอาศัยอยู่ตรงหน้าบรรดาพี่น้องของเขา และนางได้เรียกพระนามของพระเยโฮวาห์ผู้ตรัสแก่นางว่าพระองค์พระเจ้าทรงทอดพระเนตรข้าพระองค์ เพราะนางกล่าวว่า ข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์ที่นี่ผู้ทอดพระเนตรข้าพระองค์ด้วยหรือ เหตุฉะนั้นบ่อน้ำนั้นจึงถูกเรียกว่าเบเอลาไฮดูเถิด มันอยู่ระหว่างเมืองคาเดชกับเมืองเบเรดะ และฮาการ์คลอดบุตรชายคนหนึ่งให้แก่อับราม และอับรามเรียกชื่อบุตรชายของท่าน ซึ่งฮาการ์คลอดออกมาว่า อิสมาเอล และอับรามมีอายุได้ 86 ปีเมื่อฮาการ์คลอดอิสมาเอลให้แก่อับราม